สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถกระบะตอนเดียว เข้าใหม่อีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวรุ่นที่คุณลูกค้าหลายท่านมีการสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับณเดือนมิถุนายนแบบนี้มีรถเข้ามาประจำการที่ร้านของเราแล้วเป็นที่เรียบร้อย ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับที่เบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือ2ปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า ISUZU D-MAX 1.9 ตัว S นะครับเป็นรถปี 2018 คันนี้ต้องบอกก่อนว่า 1.9 ให้หลังมานานนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่วงของกลางเดือนพฤษภาคมหรือว่าต้นเดือนมิถุนายนแบบนี้เนี่ยมีคุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเยอะมาก ตอนนั้นเนี่ยคือเราไม่มีรถจริงๆครับอันนี้เรียนให้ทราบกันแบบตามตรงเลยแต่ว่านะตอนนี้รุ่นที่คุณลูกค้าสอบถามมันเข้ามาเยอะรุ่นที่คุณลูกค้าถามหากันเยอะมีเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถคันนี้ไปพร้อมๆกันนะครับสีขาวเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพถ้าเกิดคุณลูกค้าซื้อไปแล้วหรือว่ารับรถไปแล้วพบเจอเรื่องอย่างที่อันบอกมาเมื่อกี้นี้เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจกลับบ้านให้ด้วยนะครับส่วนตัวหน้านะฮะก็จะเป็นตัวจังหน้าแบบเชนแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัว 18 19 แล้วก็ไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหลอดไส้ธรรมดาแต่ว่าตัวสปอตไลท์คู่ล่างใส่ให้แล้วเรียบร้อยนะครับเดิมๆเลยนะฮะแต่ว่าในส่วนตัวของแต่งอะไรแบบนี้เนี่ยคือมันสามารถอัปเกรดหรือว่าแต่งเติมได้เยอะอย่างเช่นตัวกระจังหน้าโครเมียมเนี่ยถ้าเกิดอยากได้โฉมแบบนี้แต่ว่าเป็นตัวโครเมียมอันนี้เราก็สามารถจัดให้กับผู้ลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ 1.9 ลิตรเนี่ยเราก็ได้ทราบกันดีอยู่แล้วนะฮะมันเป็นตัวเครื่องรหัสบล็อกเล็กนะครับ ถือว่าในเรื่องของการประหยัดน้ำมันเนี่ยหรือว่าในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากนะฮะถึงจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาแบบ6 สปีดนะฮะ5เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลังแต่ว่าจะมีช่วง overdrive ระหว่างเกียร์5ไปเกียร์6นะครับตรงนี้เนี่ยในเรื่องตัวกำลังหรือว่าแรงบิดถือว่าทำออกมาได้ดี ใน CC ที่ไม่ถึง 2.0 ลิตรแบบนี้ อันนี้อันแนะนำเลยนะครับ ถ้าเกิดคนที่ต้องเน้นใช้งานประจำวันทุกวันออกจากบ้านทุกวัน ขับใช้งานทุกวัน แต่เราอยากจะ save เงินในกระเป๋าเราด้วย แนะนำเป็นตัว ISUZU หลายเสียงมากมายนะฮะมีการสอบถามผู้ลูกค้าที่เขาออกรถจากทางร้านเราไปแล้วว่า 1.9 ประหยัดจริงในเรื่องตัวการใช้งานไม่ว่าจะวิ่งสั้นวิ่งยาวนะครับ แต่ตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่อีกทีหนึ่งด้วยนะครับคันหน้าเดิมครับ แก้มข้างเดิม เม็ดองเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆ เดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนะฮะตัวฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงนะครับสติ๊กเกอร์แผ่นเพจทุกอย่างอยู่ครบเดิมจากโรงงาน เรามีตัว warranty ร้านให้นะครับ คือการรับประกันตัวเครื่อง และก็เกียร์ 6 เดือนหรือว่า 10,000 กิโลนะครับพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นานอีก 1 ปีเต็มๆนะฮะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อ ตรงนี้เรา service ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงซึ่งคันอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดคุณลูกค้าดูคันนี้จบเครดิตดีฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แต่มันไม่ได้มีแค่ตัวรถสวยอย่างเดียวแน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันต่อ สำหรับในส่วนของตัวด้านข้างตรงนี้นะฮะเรามีการจัดทรงตัวรถแล้วแบบคร่าวๆนะครับ แต่ว่าไม่ได้แบบฉูดฉาดหรือว่าจ๋ามากสักเท่าไหร่นะฮะพอสมเหตุสมผลพองามนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวสีด้านข้างตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนออกจากร้านเราก็จะมีบริการ ขัดสีเคลือบผิวตัวรถแล้วก็คลีนนิ่งให้กับคุณลูกค้าใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับคันนี้เนี่ยเราจะใส่เป็นตัวล้อเวลนะฮะ ขอบแก้วเลยนะฮะเงาวิบเลยนะครับอีซูนี้ก็จะเป็นตัว 6 รูรัดด้วยยาง 265 40 R18 ตรงนี้เราก็เปิดให้คุณลูกค้าใหม่เลยนะฮะทั้งแม็กแล้วก็ตัวยางด้วยนะครับ ส่วนสำหรับข้างหน้าเนี่ยประมาณ 4 นิ้วสอดทรงกำลังดีนะฮะถือว่าไม่น่าเกลียดมากนะครับ แต่ว่าในส่วนตัวยางเนี่ยคือยางบางนะฮะวัยรุ่นน่าจะชอบกันเยอะนะครับ แล้วก็ส่วนของตัวไฟเลี้ยวนี่จะอยู่ตรงแก้มข้างนะครับ สีด้านข้างสวยเสมอกันจรดด้านท้าย แล้วก็คันนี้เราใส่ตู้ทึบไว้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยความสูงจะอยู่ที่2เมตร10พร้อมกับจดทะเบียนลงเล่มให้นะครับไอตัวในเรื่องของตัวการใช้งานหลักๆ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเรื่อง2แบบนะครับ ก็คือใส่คอกกับใส่ตู้ ตู้นี้ก็จะมีเมตร80 2เมตร2เมตร10แล้วก็จะมีคอกสูง แล้วก็ตัวคอกเตี้ยนะฮะหรือว่าคอกสูงเสมอเก๋งนะครับ ตรงนี้เราก็มีให้คุณลูกค้าเลือก แล้วแต่การใช้งานของแต่ละท่านอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนถัดมาล้อหลังตรงนี้เราก็ใส่เป็นตัวแม็ก4ล้อให้กับคุณลูกค้านะครับ แต่จริงๆแล้วว่าถ้าเกิดคนที่เน้นในเรื่องตัวการบรรทุกหนักหรือว่าขนของเยอะเนี่ยเราใส่เป็นตัวล้อกระทะผ่ารัดด้วยยางมิชลิน XCD ตรงนี้เราก็สามารถทำให้คุณลูกค้าได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาแบบทรงดีเลยรถมีทรงหน่อยเอาแบบนี้จบมากกว่าอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว 1.9 นี่ไปเน้นบรรทุกเยอะอะไรอย่างนี้เนี่ยอันว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่นิยมกันนะครับ แต่ถ้าเกิดขี่ที่ขนของพวกเฟกซ์เคอรี่อะไรพวกนี้เนี่ยอันนี้อันว่าเขาน่าจะนิยมกันเยอะนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกในช่วงด้านหน้ามันเป็นรถอีกรุ่นหนึ่งใน ไม่เกิน 2.0 ลิตรที่ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับ ส่วนสำหรับด้านท้ายนะฮะตรงนี้ก็จะมีตัวตู้นะครับแต่ว่านี้จะไม่มีตัวฟิล์มกันรอยจะเป็นตัวเส้นกันสะท้อนแสงอย่างเดียวนะครับแล้วก็ตัวฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็ตัวไฟเบรกกับไฟเลี้ยวด้านบนอันนี้ก็ใช้งานได้ตามปกติเช่นเดียวกันนะฮะนี่คือตัวตู้มือหนึ่งค่อนข้างจะสวยนะครับคราวนี้แล้วว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดเรานับในส่วนของตัว 1.9 เนี่ยจะมีแค่คันนี้คันเดียว นะครับตรงนี้ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วต้องไวสักนิดนึงอย่างเนี้ยบอกว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีตรงนี้ก็ฟรีดาวน์ได้ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะครับเราเข้าไปดูในส่วนของตัวด้านในกันต่อครับ สำหรับในส่วนของตัวด้านในนะครับ 1.9 คันนี้เนี่ยก็จะมีตัว Airbag นะครับหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับแต่ว่าในส่วนของตัวเครื่องเล่นเนี่ยอันนี้ยังเป็นแบบเดิมอยู่นะฮะก็จะเป็นแบบ 1 ดินเลย CD วิทยุ MP3 นะครับแล้วก็จะมีตัวที่เสียบ AUX นะฮะแล้วก็เป็นตัวที่เสียบ USB นะครับส่วนสำหรับตัว Air หรือว่าระบบปรับอากาศตรงนี้เนี่ยก็ยังเป็นแบบปรับอนาล็อกเหมือนเดิมนะครับกระจกปรับไฟฟ้าออโต้เฉพาะฝั่งคนขับนะครับแล้วก็ตัว central lock มีให้แต่ว่ามองข้างของตัวโฉมนี้เนี่ยก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นตัวโฉมพลิกโลกเนี่ยยังปรับเป็นแบบ manual อยู่หรือว่ายังปรับเป็นแบบมืออยู่นะครับสำหรับตัวกุญแจจะเป็นกุญแจ รีโมทนะฮะมีตัวดอกหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นตัวกุญแจธรรมดาอีกดอกหนึ่งนะครับแล้วก็สำหรับตัวเกียร์นี่ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ6 speed นะฮะ5เกียร์เดินหน้านะครับ1เกียร์ถอยหลังแล้วก็ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีเทา60/40นะครับนี่ก็คือทรงเดิมๆของตัว ISUZU เลยหลายคนนิยมใช้นะฮะหลายคนถามหากันเยอะมากนะครับอันว่ามันขึ้นอยู่กับความชอบของส่วนบุคคลด้วยจริงๆแล้วว่าเรามีทั้ง 2.5 เรามีทั้ง 2.4 แต่ก็มีคุณลูกค้าในส่วนหนึ่งที่ถามหาตัว 1.9 กันเยอะเช่นเดียวกัน รถมีเข้ามาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เป็นตัวรถปีใหม่ด้วยใครสนใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับเราดูในส่วนของตัวรายละเอียดรถตอนเดียวของคันนี้กันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวไปสุบกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันอีกทีนึงไปครับ โอเคนะฮะเราดูตัวรถคัน 1.9 คันนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เข้ามาใหม่ประจำเดือนมิถุนายนแบบนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะฮะคงไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะรถมันสวยน่าใช้ของตัวมันเองอยู่แล้วราคาครับสำหรับคันนี้ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ 479,000 บาท อันย้ำนะครับ 479,000 บาทถ้าเกิดคุณลูกค้าเครดิตดีมีอาชีพมีรายได้ที่สามารถตรวจสอบได้ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวดูคลิปนี้จบแล้วสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้นะฮะหรือว่ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ว่าผมทำอาชีพนี้ครับผมรายได้ต่อเดือนแบบนี้ครับต้องใช้เอกสารอะไรในการออกรถบ้างอันนี้เราก็ลองมาคุยกันหน้าร้านอีกทีหนึ่งไม่งั้นเนี่ยก็ต่อสายตรงเข้ามาได้เลยนะครับเราพร้อมดูแลและก็ยินดีให้บริการพี่ๆทุกท่านและก็คุณลูกค้าทุกคนอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับและก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเป็นกำลังใจกับพวกเรากดไลค์กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่นั้นหรือว่ามีรถรุ่นไหนมายกให้กับคุณลูกค้าได้รับชมนั้น เดี๋ยวรอติดตามดูได้เลย คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ